นี่ เมนูยอดฮิตค่ะ <laughs> เมนูยอดฮิต <laughs> เมื่อวานยายไหนนะยายคนนั้นน่ะที่เคยอยู่บ้านตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาขายไปขายยายบอกโอ้โหเสียดายมากเลยขายดี วันอะไรนะ วันเลือกตั้งเนาะคนมาเยอะแกบอก เสียดายทำไปน้อย แหมลูกชิ้นนี่ทอดงานไหนงานนั้นนะขายดีนะ
นี่ยาลืม
เมื่อวานได้ขายกับเขาป่ะคะ
กินร่วมกันนั่นแหละไม่ใช่ของพ่อหรอก
เดี๋ยวต้องไปขายตรงแหล่งเนาะจะขายดีมากอะน่ากินมากเลยไหมคะเนี่ย
อ้าววิ่งไปไหนอยู่นี่ก่อน
อันน้ำนี้น้ำจิ้มปลาเขาทำเองด้วย นี่
ป้าได้ซื้ออะไรมามั่ง
ดีไหมคะดี
เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ
ใครชอบ
จ้ะ แค่ทานนะจ๊ะ
ปันกินลูกชิ้นไหมลูกเอาไหม
กินสิอุ้ยอร่อยจะตายนี่
กินสิ
โอ้ยอันนี้อร่อย กินเลยโอ้แม่ถามแล้วถ้าพี่นะพี่ซื้อหมดเลยเอาทุกอย่างเลยเนี่ย
ซื้อมาเลย
เอายางละไม้ยางละไม้ แม่ถามแล้วไม่เอา ถ้าเป็นพี่ตอนเด็กโอ้โหถ้าแม่ทำนี่เอา นี่ไม้นี่ไม้นี่ไม้
กินยากกินยากไง
กินยากเหรอ
กินยากแม่สบายเลยกินยากแต่แม่กินง่ายดูหุ่นแม่เลย นี่เลยค่ะใครอยากมีอาชีพอันนี้นะทำได้เลย
คนเล็กกว่า
ขายตรงไหนก็ได้แล้วก็มีนี่
กินไม่ทันนะสิเขาฟอร์มไม่ทันอ่ะ
แข็ง 10 บาท
นะมีน้ำแข็งใสด้วย
เขาฟอร์มไม่ทันเขาให้เข้า
8
ป้าก็มีน้ำแข็งใสขาย
เลย โอ
แต่
ด้วย
้
เนี่ยกิน
มีน้ำเขียวด้วยเหรอแม่
เมนูตั้งแต่ตอนเด็กๆมันเป็นน้ำเขียวแต่เรากินน้ำแดงดีกว่า
แม่มีน้ำเขียวด้วย ยังลูกยังไม่ใส่บริการจ้ะ
นี่กินเองใส่มันค่ะ
ค่ะค่ะอะไรอีก
อ้าว
มันกับ ใส่ได้กี่อย่างปะ
อะไร
สามอย่าง
สามอย่างเอาลูกชิดแล้วก็ไอ้นี่ก็แล้วกันเนี่ย
อ้าวเด็กคนนั้นไปแล้วลุง
เฉาก๊วยใช่ไหมคะ
เอาไฟไปมา
นี่นะคะ มีหลายอย่างนะถ่ายให้เขาดูก่อน
ปัญญาแม่
ลูกชิด ร้อนๆกินน้ำแข็งใสหน่อย เดี๋ยวปั้นกินกับแม่แล้วกัน เดี๋ยวแม่ มาดูดีกว่า ขั้นตอนบดน้ำแข็งชอบดู เดี๋ยวนี้บดแบบนี้นะ โอ้ยอย่าพึ่ง เมื่อก่อนเคยกินแบบ
ยังลูกยัง
ใช้ใสๆเอาด้วยมือน่ะ
เอาด้วยเหรอไม่ได้
สมัยนะ
โอ้ย
สมัย
จะไม่ได้กินแล้วนะ <laughs> กว่าจะได้กินอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ต้องใช้แรงเอาอะไรด้วย
บางทีลื่น
หมดแรงอ่ะ
บางทีลื่นล่วงไปเลย
ใช่ อันนั้นโบราณมาก
เอาอะไร
รู้อายุหนูเลยอ่ะ
ลงพ่อมาขายนะสายอ่ะแล้วเขาก็ปั้นไปในนั้นอ่ะแต่กินไม่ค่อยลงมาขี้มือ
ค่ะ อืม ใช่ใช่
เห็นนะ
เดี๋ยวนี้มาจับอย่างนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
เขามาอย่างเงี้ยเวลาเข้าห้องน้ำเขาก็
อ๋อ
เขาก็นึกเอง อะไรกินด้วยอ๋อกินด้วย
น้ำแดงค่ะน้ำแดง มาเลยกินด้วยเหรอ มาล่ะ
เออป้าเขาเอาด้วย
เอาด้วย เอาด้วย มากินด้วยกันเลยอุ้ยพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะโอเคได้แล้วเป็นยังไงล่ะ
เออ กินเหรอ อย่าโอ้โอ้โอ้
เข้มข้น
โอ้โห ถ้าหมดนี่นะลูกโอ้เป็นมือนะลูก
สุดๆเลย
ตายเลยไม่หาเป็นเดือน3-5 เดือนเลย4เดือน 5 เดือนเลยเนี่ยเห็นไหม
มาเลยมาเลยอืมกินซะหน่อย
ป่าเขาใส่ให้แล้ว
งอแงทำไมอ่ะ
อืม